เมื่อวานนี้วันเดียวนะ โขนทศกัณฐ์เนี่ยหลบไปเลย ทศกัณฐ์มี
อืม
10 หน้า
อืม
ครับ
ปรากฏว่าเขมรเนี่ยตีบท
เกินแล้วมั้ง
กี่หน้าเอากี่หน้า
เกินแล้วมั้ง
เกิน
เออ
อืม
หลบไปเลยทศกัณฐ์เพราะว่ามาวันเดียวเนี่ยหลายบรรยากาศเหลือเกิน
เออ
บรรยากาศแรกนี่ก็คือด่าไทยด่าไทยว่าเราไปทำลายปราสาทตาควายปราสาทพระวิหารด่าไทยให้ชาวโลกได้ฟังยังไม่พอ ขอเถอะครับเปิดด่าน ขอเถอะครับให้เด็กมาเรียนฟรี ขอเถอะครับพี่ให้คุณปู่คุณย่ามารักษาพยาบาลนี่นายส่งขึ้นมายกตัวอย่างตกใจหน้าต่อไปไอ้เนี่ยชื่ออะไรนะแก้วหรือแก้วเลย
แก้วแก้ว
ค่ะ
เออ
มาแทรกแซงการเมืองไทยหากไม่อยากรบกับเขมรกลัว
โอ้โฮ
เออ
ให้เลือก
อย่าเลือกอนุทิน
อย่าเลือกนายกหนู
เขาบอกแบบนี้
ให้เลือกนายกเทแทน
อย่าอย่าเลือกภูมิใจไทย ให้ไปเลือกประชาชนหรือเพื่อไทย เพราะคุยกับเขาเข้าใจ นี่บทหน้าเขา
อ๋อ uncle ไหนอะ
เออ
อ่า
อ๋อ
ให้เลือกแบบนี้
ครับ
ตีบทมากมายวุ่นวายไปหมดเลย แต่ที่น่าตกอกตกใจ แล้วมันยังคงเป็นบทเดิมๆเติมคนเติมอาวุธ
อืม
เติมมนุษย์ เติมไม่หยุดจริง ๆ รอบนี้เนี่ยซิ่งรถถังไปใกล้ๆชายแดนชาวบ้านเห็นตกใจ
มาอีกแล้ว
ชาวชาวบ้านเขมรตกใจ แต่ชาวบ้านไทยตกใจกว่า เพราะหันปากกระบอกมาประเทศไทย
อีกแล้วเหรอ
อืม
เด็กประเทศไทยเพิ่งผ่านมาวันเสาร์ที่สอง
ไม่แล้วต่อให้เป็นวันเด็กบ้านเราอะเราก็ไม่เอาไปซุ่มจอดแบบนี้พี่ต้น
ครับ มันวางอย่างนี้ไม่ได้
นั่นน่ะสิ
โอ
นี่
้
เออ
คือของจริง ของจริงคือชาวบ้านเขาเห็นกับตาจริงๆรถถังประจันบาน
ซุ่มอีกแล้วอะ
ครับ
โอ้
ดันมาประจำการชาวบ้านเห็นก็ฮือฮา ตกอกตกใจทำไมถึงตกอกตกใจ ไร่ นา
อืม
สวน ปลูกข้าว ปลูกหญ้า ปลูกมัน ปลูกพืช ปลูกผัก แต่ปรากฏว่าเอารถถังมาวางไว้กลายเป็นว่ารถถังมาวางไว้
อืม
ชาวบ้านฮือฮาแต่คนไทยที่เห็นข่าวเฮ้ยตกใจ หันบอกกระบอกปืนไปทางขวา ทางขวาคืออะไรประเทศไทย
อืม
หันปากกระบอกปืนมาในเขตประเทศไทย กี่คันนะตะเกียเหมือนสองคันนะ
อย่างน้อย ๆ
สองคัน
สองคัน
เออ
สองคันเท่าคลิปสั้นๆสองคันแปลต่อ
ในภาพนี้
เขาไร่อะอีกประมาณสองโล
โอ้โฮ
ไม่กล้าจะโชว์ต่อเลย
แปลว่าคือ
ซึ่งถ้ายิงไปก็ถึง
มันจะแบบ
มีอีกหลายคัน
โอ
เออมันจะแบ่งเป็นช่วง
จอด้เรียงกัน
ๆ แบบเนี้ย
ถูกต้อง
ค่ะ
โอ้โฮ
ใช่ทีห้าห้าไหม คือรถถังเขมรอะ
ไอ้ที่ควันขึ้นน่ะเหรอ
ไอ้ T55 ที่มันใช้บ่อย ๆ
มันมีหลายรุ่นนะ
เออ
รถรถถังหลักเขมรคือทีห้าห้า
เออ
ครับ
มันเห็นแค่ครึ่งคันไง ก็เลยไม่สามารถจะอธิบายได้ว่าตกลงแล้ว ใช่หรือไม่แต่ให้ตกใจไว้ก่อน เพราะว่านี่คือรถถังของเขมรขนาดแท้จริง ๆ มาจอดและหันปากกระบอกปืนพร้อมยิงอยู่ใกล้ๆชายแดนไทย
อืม
หันไปทางขวาแล้วไง ประเทศไทยนี่คือชวนตกอกตกใจนี่คือการตีบทหลายหน้ายังไม่พอเขมรขนมาทั้งอาวุธ
อืม
ทั้งมนุษย์ เกณฑ์ทหารเกณฑ์คนเกณฑ์บานตะไทยไอ้นี่เกณฑ์ใหม่ ดูยังไงเกณฑ์ใหม่เสื้อผ้ายังไม่ใส่เลยไหม
โอ
อ๋
้
เกณฑ์ทหารมาใหม่
อเออ
พอถึงค่ายคนน่ะทหารจริง พอถึงค่ายพี่จ่าขึ้นมาต้อนรับทหารใหม่ และบอกให้ไม่สบายใจใบไม้ร่วง
โอ้
พูดอย่างนี้ได้ไง
แล้วใครจะกล้าไปอะ
ใบไม้ร่วงช่วยเก็บด้วย
อ๋อ อา
อ๋อโถ่เอ้ย
ใบไม้ร่วงในค่าย
เออ
คนละมือคนละไม้
เออ
อ๋อ
นอกจากฝึกเสร็จแล้วว่างใช่ไหมล่ะ
ใจเสีย
ไม่ได้บอกว่าไอ้ที่ส่งไปล็อตแรกน่ะตายหมดแล้ว
อุ้ย
ไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
เออไม่
เออ
พี่จ่าบอก
ได้นะ ขวัญและกำลังใจกระเจิดกระเจิงเลยนะ
แต่ทหารที่มาในรถคันนี้
เออ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นบอกพี่ ใช้คำว่ากลัวในใจไม่เชื่อหรอกว่าใบไม้ร่วงให้ช่วยเก็บ
อืม
ไอพี่จ่าเนี่ยมันพูดจริง แต่มันพยายามจะชิ่งพยายามจะอิงพยายามจะแปลงเปลี่ยนข้อความ
อ้าว
ตามไปแบบนี้ นี่คือความไม่สบายใจ
ครับ
เพราะว่าระดมพลมากมายก่ายกองเหลือเกินจริงๆ มาแบบคันรถมาแบบแถวยาว มาแบบดาวกระจายก็มีดาวกระจุยก็มาที่หน้าจอทีวีอีกที
อืม
ไอ้ก็มีดาวกระจุยก็มาไอ้ไอ้สามคนนี้ก็ดาวกระจุย
โอ้โฮ แล้วไอ้คนถ่ายนี่ขี่เองหรือว่าซ้อน
ขี่เอง ขี่
โอ้โฮ
ขี่เองเพราะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออ
หนึ่งหนึ่งคือคันนี้คนหนึ่งคันนี้คนหนึ่งคันนี้คนหนึ่ง
อ๋อแล้วคันหน้าเป็นคน
ครับ
แต่คนหน้าเป็นคนถ่ายแล้วก็
ถ่าย
slow life ไปเรียบร้อยเลยไอ้นี่คือดาวกระจุยลุยสามคน
อืม
แต่เดี๋ยวจะไปปนกับเพื่อนอีก 300
โอ้
อืม
ในค่าย นี่ดาวกระจุยค่อยๆ
ค่ะ
แยกแยกกันไปไอ้นี่ดาวกระจายเป็นหมู่เล็ก ๆ คือประมาณสักสิบคนได้ 10 คนต่อหนึ่งคัน
ครับ
แต่ข้างหน้า 50 คัน
เออ
ถ้าไปรวมที่ค่ายน่าจะเป็นระดับกองร้อยกองพัน
อืม
ใช
นี่คือ่การเกณฑ์คนแถวยาวดาวกระจายก็มีดาวกระจุยก็มาสร้างความไม่สบายใจให้กับไทย คุณจะไปรบกับใคร
อืม
เราไม่ได้ไปยุ่งเหยิงอะไรกับคุณเลยแม้แต่เสี้ยวเดียวฮะ
อืม
จริงค่ะ
เออข้อตกลงก็เซ็นไปแล้ว
ชัดเจนมากนะ
ยังจะเตรียมรบอะไรกันอีกฮะ
เนี่ยแล้วพอเขาเป็นแบบนี้มันจะทำให้เราสบายใจได้ไงอ่ะ
ไม่ได้เลย
อืม
จะทำให้พี่ๆทหารไทยกลับไปอยู่บ้านอย่างมีความสุขได้ยังไง แล้วคนที่เขาเพิ่งจะกลับบ้านไปปีใหม่ครอบครัวพอมาดูข่าวแบบนี้
อืม
เขาก็ไม่สบายใจว่ามันกำลังจะมีรอบใหม่จริง ๆ ใช่ไหม คือการเอารถถังเนี่ยเรียงเอามาตั้ง แล้วปลายปากกระบอกปืนหันมาทางฝั่งไทยอย่างเดียว มันซ้ำเดิมมันเหมือนกันกับรอบที่แล้วเลยอะค่ะคุณผู้ชม
อืม
มันเหลือแค่รอคำสั่งอย่างเดียว
อืม
เหลือแค่รอคำสั่งยิงแล้วมันก็บึ้มข้ามมาได้ ด้วยความที่ชายแดนเราอยู่ติดกันนะนะ อยากให้ทุกจุดรีบเร่ง มีตู้คอนเทนเนอร์นะ
อืม
วางให้จบๆเลย
เอาสักห้าชั้น
ยาว ๆ ไปเลย
เออ ยาวๆ สูง ๆ ไปเลยนะคุณผู้ชม
อืม
อ่ะเข้าใจได้แหละค่ะ เพราะว่าทหารเขมรที่พี่ต้นได้บอกเอาไว้ว่าใบไม้ร่วงเนี่ย บางส่วนเป็นไปได้ไหมพี่ๆว่าเขารู้สึกว่าเขาจะมาเอาคืนแทนพี่น้องที่ตายไป
อืม โอ้โฮ
เป็นไปได้
ไม่ได้คิดว่าแบบมาแล้วมันน่ากลัวไง
เออ
คิดว่าพี่น้องที่เขามารบก่อนหน้าไม่ได้กลับบ้าน เพราะว่าโดนรุกรานและสุดท้ายก็ตายแบบไม่มีใครสนใจ เขาตั้งใจอยากจะมาเอาคืน อยากจะมาเป็นตัวแทนทวงคืนความยุติธรรม น่าจะมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่ในใจ เลยทำให้ทหารแก๊งใหม่ ดูท่าทางแล้วก็ไม่ต่างอะไรจากแก๊งเก่าที่ไม่ได้กลับบ้านนะคะ มีคนให้ข้อมูลไว้ค่ะ ว่าเขามีการปลุกใจกันว่า เราจะไปเอาคืนไปทวงศักดิ์ศรี
อืม
ไปทวงทุกอย่างกลับมาให้กับทหารที่ไม่ได้กลับบ้านเมื่อครั้งที่แล้ว มันก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาลุกขึ้นมาฝึก
อืม
จะเช้าจะดึกจะดื่น จะหนักจะหนาแค่ไหนก็พร้อมฝึกตามนี้เลย ฟิตร่างกายทั้งวิ่งวิดพื้น squat jump sit up ทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อจะทำให้ตัวเองนั้นมีความแข็งแรง แล้วก็เข้าไปเติมที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่แนวหน้า ส่วนทางด้านทหารหญิงค่ะคุณผู้ชม ทหารหญิงที่กำลังฝึกอยู่นี้ หน้าตาจะคนละทรงกันกับทหารอินฟลูเมื่อวานที่เราเจอนะ
อืม
หอของนักศึกษาวิชาทหารนะพี่บอล
ใช่
สูงแบบนี้เลยปะ
ใช่
ไม่ถามพี่ต้นกลัวจำไม่ได้
โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไม่อยากจำเลยกลัว
พี่ต้นว่ามันสูงกว่าปกติไหมฮะ
ปกติเอ้ยเท่ากันน่าจะสัก
เท่ากันไหม
อ๋อ
สามสิบเมตรได้ไหมถึงไหม
ฟุตฟุตใช่ไหมนะฟุตฟุต
ฟุตหรือเมตรนะ
ไม่รู้จำ
สามสิบเมตรนะตึกสิบชั้น
อ๋อ bye bye แล้วครับสามสิบเมตร ขอสอบตก
เออ
อ๋อ
สามสิบกว่าฟุตอะถ้าพี่วันจำไม่ผิดนะ
อ
อ๋อ
อื
ื
ม
ม นี่แหละคุณผู้ชมเขาก็ร่วมกันนะคะ มาซ้อมโดด ฝึกความกล้าหาญค่ะเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
อืม
เขาลงคลิปเอาไว้ด้วยความตื่นเต้น บอกว่าอีกไม่กี่วันนี้จะได้ลงสนามของจริงแล้ว
โอ้เหรอฮะ
อื
เฮ้ย ไปทำอะไรอะโดดล่มล่อนเหรอ
ม เดี๋ยวนะ
คนล่มไงเมื่อวานเนี่ย
ลง อ๋
คนล่มเหรอ
เป็นรบพิเศษ
อ
เหรอ
เออ
เออแต่ดู
เขามีเครื่องบินแล้วเหรอ
ก็โดดจากฮอก็ยังได้
อ๋อโดดจากฮอก็ยังได้
เออ
แ
อ่า
นะ
ล้วเขาจะแล้วยังไงมันต้องโดดเหรอ คือแบบว่าพอบิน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 แป๊บโดดลงมาข้างล่างแล้วก็
คือมันไม่สามารถจะผ่านป่าผ่านสนามรบที่ทหารคู่
อ่
เออ
กรณีอยู่ข้างหน้าได้ มันก็ต้องข้ามข้ามแผงนี้มา
า ค่ะ
อ๋อ
เข้าใจเป็นแบบนั้น
ก็อาจจะฝึก
แล้วก็ค่อยกระโดดลงมา
อืมฝึกเพื่อจะปล่อยจากที่สูงๆได้
ค่ะ
แล้วก็คุมให้ไปลงตามจุดนั้นจุดนี้เอาฝึกกันหนักเหลือเกินนะครับคุณผู้ชม
เออ
เกณฑ์ใหม่ก็ฝึกฝึกแล้วก็ส่งไปชายแดน